สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวคอสเป้ทหารแบบสั้นๆ ไวๆกันนะครับสำหรับเป้ทหารนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถหาได้จากโปรโมชั่นแล้วนะครับ เพราะว่าระยะเวลาโปรโมชั่นเนี่ยหมดลงไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยสามารถหาได้จากผู้เล่นด้วยกันเองที่มีกล่องคอสเป้ทหารนะครับ โดยที่สามารถหาซื้อราคาเงิน M ได้นะครับ ในมอในเกมมีขายราคาเงิน M อยู่ครับ หรือว่าถ้าจะซื้อในกลุ่มเฟซเนี่ยก็อย่าลืมเช็คเครดิตดีๆนะ โอเคสำหรับเป้ทหารนะครับ จะไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้เป็นของติด ID แต่ว่าสามารถฝากคลังไปให้ตัวอื่นใน ID ใส่ได้นะครับ วิธีเอาไปออปชันนะครับ มาที่พอนเทล่าพิกัดตามในภาพเลยนะ กดสวมใส่เป้ก่อนนะครับ แล้วค่อยคุยกับ NPC กบตัวนี้นะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกออปชันที่เราต้องการนะครับ โดยที่ผมเนี่ยแนะนำให้เลือกระหว่างลด fix 0.3 หรือไม่ก็ Critical บวก 20%นะครับ เพราะว่า2ออปชันเนี่ยมีราคาสูงใน costume ที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ชิ้นอื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ออปชันอื่นๆเนี่ยแนะนำให้ซื้อ costume ตามตลาดมาใส่ดีกว่า เพราะว่าเป้ทหารเนี่ยมันขายคืนไม่ได้นะครับ อยู่ติดตัวเราจนวาระสุดท้ายเลยนะ พอเลือกได้แล้วนะครับ กดตกลงเลย เราก็จะได้รับเป้ทหารที่มีออปชันมาเลยครับ ออปติด 100%นะ ไม่ต้องกลัวแหก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการออปเป้ทหารนะเอาล่ะก่อนจะไปนะ อย่าลืมกดไลค์ให้คนละที ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ